โอ้ยลงเหมืองอีกแล้วทำไมต้องลงเหมืองอีกวะ แต่ไม่ได้เตรียมทอสมาฟิล
ตั้งแต่ เอามาเอามาเอามาเยอะมาก
โอเค
200 stack
เอามา ขอแตกหนึ่ง
พูดไปงั้นแหละเชื่อเดี๋ยว
ฟิลขอทอสหน่อย
ไม่ใช่สกิล ฮะ
ขอทอสหน่อย
เอามาแค่นี้แหละ
หรือว่าซื้อก้อนเล็กๆก็พอไม่ต้องซื้อก้อนใหญ่
มันกวนตีนใช่ไหมใส่ unbreaking เออต้องใส่
แล้วค่ะ unbreaking
unbreaking แต่ว่าไม่เป็นไรยังไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนิดหน่อย
เรื่อง เหลือ mod เอ็กซเรย์มามันไม่ทำงานต้องทำยังไง
ฟิล
อุ้ยทำไมถ่านมันเยอะจังอะเจ๊
ที่เจียวเหล็กตอนนี้ไม่ต้องขุดก็ได้นะฟิลเพราะว่าเราอันนี้เราแบบที่บ้านเดี๋ยวพอเดี๋ยวภายใน part นี้เราก็ทำอันนี้อยู่ดีฟาร์มเหล็ก มึงเห็นกูไหมเนี่ยไอ้ฟิล
แล้วเราจะสำรวจไมน์คราฟเลยปะ ไหนอะ
นี่ยังไม่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวเปิด night vision ยังไงวะ
ไอ้ฟิล ไหนยังไม่ช้าไม่เห็นมีเลยอ๋อเจอละ
ใช้ดาบดิมีดาบไม่ใช่เหรอ
เออวะได้มาละ
ทำไมเราไม่ใช้ขวานจะว่าไป
ช่างขวาน
ไม่ใช่
อุ้ยตกใจหมดแม่งคือตอนเนี้ยชั้นบนๆอะไม่ค่อยอยากสำรวจอยากลงไปแบบ
ยังเจ
deepslate มากกว่าตอนเนี้ย โอเคสองก้อน
เจ
เป็นฝ่ามือจ้ะ
เออ spawn แมงมุม
คุณสปอร์อะไรแบบนั้น
spawn แมงมุม spawn แมงมุม
เฮ้ยโดนตัวอะไรตีอะ
อ๋อเนี่ยฟิลทางไปต่อกว้าง
เอาน้ำเลยไหมน้ำลงไปปะมีเอาน้ำมา
ๆน้ำไปเหรอ
ซอมบี้มันดักรอเราอยู่ ลงไปเลย
กลัวแล้วกลัวอะไรวะ
ก็นอกโว้ย
เออ ตายเถอะเฮียฉัน deepslate ละ
เดี๋ยวเราจะต้องเจอแถวอย่างนี้แหละใช่
เออต้องเนี่ยไอสัตว์เปิดเจอเลย
มาเดี๋ยวขอขุดก่อน อุ้ย อุ้ยเกิน4ก้อนเจ ได้มา10ก้อนเจ 10ก้อน
มีไปต่อปะ
นี่ นี่แหละแล้วเราจะขึ้นไปยังไงเจาะขึ้นไปเหรอ
ลอง เราก็ต้องถ้าเรากลับทางเดิมไม่ได้ก็ต้องเจาะขึ้นก็ต้องเดินก็ต้องแบบขุดขึ้นไปเป็นแบบไปเรื่อยๆอะ ว้าย
อะไร
เกือบตก เอ้ยเพชรตรงนี้ผ่านไปได้ยังไง
ตกอะไร อนาคตจะทำแท่งบีคอนเพชรไหม
ทำไมวะฟิล
เพราะมันเท่ เจเจอนี่อีกแล้วอ่ะ
เจออะไร
เฮ้ยเจอหินย้อยเจอหินย้อยอุ้ยเจอ creeper เจ creeper มันมาเจเจอ Ancient City
ยัง ฮะ
อะไรเพิ่งเล่น
เฮ้ยเฮ้ย จะห้าวไหมหรือว่าเราใจไง
ไม่อะไม่ควรใน HARDCORE
เฮ้ยไม่ได้อาจเอ้ยแต่เราเดินไป เราลองเดินมาถึง Ancient City ไหมเออได้นิดหน่อย
บืนบืนปาตาเปียน
ห้องนี้สวยนะ
นี่กลับมาที่เดิมไปนะเอ้ยเพชรเพชรเพชรเจเพชรอีกแล้ว
เฮ้ย เพชรไหน
โอ้ มันไหนไหนเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เจอแล้ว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 
ไอ้
ฟิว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  เจอที่เกิดแล้วเจอที่เกิดแล้วเจอที่เกิดมาแล้ว เห็นนั่นปะ
อย่านะอย่าเล่นกับระบบเจ
ฟิวเราหนีทัน
ไม่ทันไม่ทันผมสู้ไม่เป็น
โอเคโอเคไหวชิวไหวชิว ไปเถอะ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 กลัวกลัวกลัว ฟิวขึ้นขึ้นขึ้นเถอะเรา
ท้องฟ้ามืดเจท้องฟ้ามืดอันนี้ไม่ตลกเจ ฟ้ามืดเจ
ซ้ายซ้ายไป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 ฟิวตามมาตามมาตามมาเร็วเร็วเร็วไม่อยากอยู่ละไอ้เหี้ยไม่อยากอยู่ละไปขึ้นเถอะฟิวขึ้นเถอะเราแค่นี้พอ
หลงทางเจ ไปนะ จำได้ตอนที่เจอ creeper จำได้ป่ะล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้กูไม่เคยมา ฟิวไม่ใช่ไม่ใช่กลับกลับกลับทางลาวาฟิวทางลาวาฟิวจำได้ทางลาวาตอนนั้นเรามาจากทางลาวาฟิว จะเดินอ้อมลาวากันอะแต่มันลงไปนะเฮ้ยแต่ว่า น่าใช่ ใช่ป่าวะเฮ้ยไอเชี่ยเจอเพชรไม่ใช่ไม่ใช่ฟิวทางนั้นถูกละฟิวทางนั้นถูกละแป๊บนึงแป๊บนึงแต่เจอเพชรแป๊บนึงขอแป๊บนึงขุดก่อน
เจช่วยหน่อยเจช่วยหน่อยเจ พี่ชายเห็นมองไม่เห็นเลย เฮ้ยตัดไม้ดิ
โอ้โห เฮ้ยอันทอสเจอทอสแล้วเจอทอสแล้วเจอทอสแล้ว ข้างล่างมันบ่อลาวา
เจเคลียร์ก่อนไหม
เดี๋ยวกูวางน้ำให้เดี๋ยวกูวางลงไปน้ำวางน้ำให้
เจวางนะวางนะ
วางน้ำแล้ววางน้ำแล้วลงมา ไป ทางข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตามมาตามมา
นี่ไงนี่ไงเจทางไปแล้วน่ะ
วิ่งไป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 
น่ะ
ไปไปเอาละทีเนี้ยทาประเด็นอยู่ตรงนี้ตามมาตรงไหนมีไฟตรงนั้นแหละที่เราต้องไป
นี่แหละ
นี่เฮีย เอ๊ะ อ๋อนี่ไง
ถูกแล้ว
ทำราคา ขึ้นมาแล้วในที่สุด เนี่ยครบแล้วเนี่ยของกูครบเนี่ย
โอเคครบละ
ทำโฮทำไมวะ
เดี๋ยวขอ ขอ
ทำให้อยู่หรือมึงจะให้กูหรือมึงจะให้กูนี้ อะไร
ถ้าฟอร์จูนมันมีคูณถ้าฟอร์จูนมันคูณสองหินปะ
ไม่คูณ
ไม่คิดจะคูณด้วยปะ
มันไม่เคยคูณได้
ถ้ามันทำได้เองจะทำไง
ลบเกมทิ้ง
ต้องกลับไปนี่
จะไปไม่ได้ไปหมู่บ้านเลยเดี๋ยวไปหมู่บ้านเดี๋ยว
เดี๋ยวเตรียมกระจกก่อน ถ้าเรามีชักกระบองก็จะดีมากเลยนะเตรียมของไง มากระจกไฟอะไรพอ ขยะอะตั้งชื่อว่าขยะโอเค
เอาละ เอาละมึงจะติดอยู่ในนี้ตลอดกาล
พอ เช้าได้ยังใกล้ยัง
ใกล้แล้วมั้ง
เดี๋ยวมันจะ ได้
อุ้ยเชี่ย ไอ้เชี่ยซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก3ตัวเย็ดแม่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอเค
อ่ะฮะ กูรอดนะเว้ยกูแบบไม่ตายเลยอะ ก็
ทำกล่องไว้เลยทำกล่องไว้ก่อนได้
กู AFK ไว้อยู่ วางกล่องก็ทำตามที่มึงเข้าใจอะฟิลไปอันนี้แบบมีเหล็กป่ะฟิลขอเหล็กหน่อยเฮ้ย
รู้แล้วค่ะอะไร
อย่างที่บอก The Last of Us เป็นเกมที่ดีมากๆนะครับ
อะไรอะอะไรคนละเรื่องเลยแบบดอ
คราฟมาฟิลกูไม่เกี่ยว
พี่จะไปทำอะไรของพี่ ครับพี่ พี่ตอบเลยพี่อย่างเงี้ยพี่จะอะไรผมนะพี่นี่ตอบเลยพี่
ตัวนี้ตัวจะต้องดาป้องกันไม่งั้นจะโดนซอมบี้กัดตาย
จะกลับไปที่
มึงนั่ง
บ๊ายบายเออ หรือมันต้องอย่างนี้
ไอ้เกียร์นะไอ้ประตูเหล็กอะ trapdoor เหล็กเกียร์
เก็บอะไรเก็บอะไรก่อน
ฮะ
ฮะ
trapdoor เหล็กเกียร์
สี่ เหลืออีกตั้ง15 นาทีรีบไปไหน
เดี๋ยวนะมันทำไงอะ
เจ
อ๋อ
เนี่ยขึ้นมาทางนี้
ตรงไหนบอกเลย
เอามา
อย่างแรกคือเราไปลงเหมืองหาทำอุปกรณ์เพชรให้ครบใช่ปะ สองเรา อะไรอ่ะ
เราทำส่งสอง สาม สี่เรียบร้อยเจรอรับหน่อยนะเจกำลังจะตายกำลังจะหล่นลงไปแบบความโหด
ตรงไหนให้กูต่อขึ้นไปหน่อยเดี๋ยวบอกมา
ลืมเจาะวันหนึ่ง เจาะฝั่งตรงข้ามแทนได้ป่ะเจ
โอ้ยไหวก็ได้เอามาเหอะทำสลับ
ต้องพามันนั่งเรือแล้วเดี๋ยวว่าลืมทำทางของ monster ทำด้วยดีกว่า
ตอนเดี๋ยวใกล้ละ
อะไรจะป๊อปปี้พูดเยอะเพราะว่าคือ Poppy Playtime ใช่ไหมเจ
ใช่แล้ว ใน Poppy Playtime มันมีสารอาหารเยอะมากไม่ว่าจะเป็นฮักกี้วักกี้คิสซี่มิสซี่โปรโตไทบัลเลรีน่าคาปูชิน่าอูดิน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 นุ่นมาดิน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 ดุนแล้ว
เรือเจพามันนั่งเรือ
มานั่งเรือทำไม
เรือ ไม่ได้ต่ออันนี้ไง
มานี่มามานี่มามานี่มาเข้ามาเดินเข้ามา
แล้วก็ดันต้องขี่เรือให้
ไม่ได้ฟิว
เอารถมาตั้งไว้ ไมค์คัสแล้วก็ดันไป เออ
ได้เหรอ
<laughs> มันเป็นบั๊กเจ
เข้าไปไง
ไม่ต้องสนใจแค่เอาใหม่เลย
เข้าไปไง ฟิล
เดี๋ยวใช้ชีวิตคัดคุณนะ
ไอ้เชี่ยนี่มันก็ออกมาดิ
<laughs> เจ๊ อย่าอย่าอย่าตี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 เจ๊เจ๊ตีมันแค่ใช้มือต่อยแค่ใช้มือต่อยเออโอเค
โอเค โอ้ยเหี้ยเหนื่อย
ตายเจ๊
โกรธละมันโกรธละ
โอเคได้ละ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 
ฮะ เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาขึ้นรถไฟแล้วขึ้นรถไฟแล้วตามแผน
เอ็งตั้งอันนั้นไว้ป่ะ
เอาตั้งไว้ตั้งไว้เออนี่ไงฟิวมันขึ้นไม่ได้แล้วก็จะ
เอ็งจะต่อยยังไง
ออกไม่ได้แล้วฟิวท่านก็จะออกไม่ได้แล้ว
ไปไปไป เฮ้ย
เฮ้ยได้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 
ดันไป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  ไม่แต่บั๊กมันจะไม่ติดเจ๊
เอา ทางนั้นต้องทุบตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ
ไม่บั๊กมันจะไม่ติดมันต้องตัวเดียว โอเคเอาใหม่
ทีละตัวก็ได้เร็วๆ
ครับครับครับ มาตัวเดียวตัวเดียว
ไม่เอาให้มันขึ้นเลยก็ได้เอามาขึ้น
เอามันขึ้นรางรถไฟไปเลยเอาดิแล้วตัวหนึ่งขึ้นรถไฟมาค่ะ
เอ้ยแล้วฟิวเราไอ้แท่นนั้นน่ะไอ้แท่นนั้นอยู่ไหนแท่นนั้นวางดิเอารีเวอร์วางดิฟิวเอารีเวอร์วางเอารีเวอร์วางเร็วๆมึงเอารีเวอร์วางดิเฮียมันอันนี้มันไม่ติด
โอเค ตั้งแล้ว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 
เปิดด้วย เปิดติด เอาตัวนี้มาวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วมึงก็ไป แล้วมึงก็แค่ขึ้นไปอ่ะ
โอ้โห
มึงก็แค่ขึ้นไปอ่ะเรือ ไป
เหนื่อยพี่เจ เดินมันไปเดินเดินโอ้ย
ไอ้เชี่ยมันเป็นนี้
เมื่อไหร่จะได้ เออ เจ
ไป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 มันไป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 โอ้ยไอ้เชี่ยมันติดกูเข้าใจกูแล้วกูแล้วมันไปไม่ได้
เจ
เฮ้ยมึงออกไปดิ ไอสัตว์นี่
โอ้ย
วุ่นวายชิบหายเลย ไปฟิวดันมันดันมันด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 ัน ฟิวดันดิฟิว
ทำไมเวลามันกระชั้นชิดจริงเลยเนี่ย
ฟิวดันดิ ไป
แล้วโอเคตัวที่สองขอเรือแล้วตัวที่สองขอติดเรือไว้เลยทำไมเราไม่ใช้ทำไมเราไม่ค้าไปเลย
มัน ฆ่ากูเลยไหมล่ะ
ฆ่ากูเลยไม่โดนนะ
1 2 3
นี่แหละจะมาสำคัญ
3 ก้อนไอใช้ 5ก้อนมีกี่อัน
เออนี่ มีสี่คน
เหี้ยโคตรวุ่นวายเลย
จะรั่ว
อุ้ยนั่นดูในน้ำดิฟิว
<laughs> โอเคมันขึ้นไปแล้วเจ มา
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อฮะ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 เดี๋ยว
เอ้ยเอ้า คุณล่างด้วยคุณล่างด้วยคุณล่างด้วย
มาใช้จังหวะนี้แหละมามึงตายหนึ่งเอ้ยเชี่ยอ๋ออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมากูดักตรงนี้หนึ่งตัว
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเออไม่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 เออ
ฮ่า
ไม่ไม่ไม่
ออกเลยอ่ะ ออกเลยลูก
ไอ้เชี่ยฟิวชิปชิปชิปมันกลับฟิวฟิววิ่งฟิววิ่งวิ่งตามไปวิ่งตามไปฟิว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 โอเคโอเคโอเคอ๋อฟิวฟิวฟิวมึงขึ้นไปทุบไอ้บนนั้นก่อนขึ้นไปทุบตรงนั้นก่อนทุบยังทุบยัง
คือฟิว
นั่นแหละไปไปดิ ไอ้ฟิวมันหลุดได้ไงวะ เจ็บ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 โอ้โหไอ้ฟิวไม่ขุดเลยนี่หว่า เออแค่เนี้ย จบมึงไปอยู่เพื่อนมึงซะแล้วมึงอย่ามาขวางไอ้เชี่ยเนี่ยมาละเกิดละโอเคใช้ได้ฟิวปกติ
เย้
ในที่สุด
เปิดประตู Nether ไปด้วยเจเปิดเจทำประตู
ประตู Nether ประตู
Nether ไว้ก่อน
Nether ช่างแม่ง แล้วก็จะมาเกม Minecraft Hardcore EP ที่ 5 ของเราของนะใน part นี้นะครับแล้วก็ได้ไปทำของเพชรเต็มตัวนะครับแล้วก็ทำสิ่งที่สำคัญคือฟาร์มเหล็กนั่นเองนะครับก็ใครชอบกดไลค์กด subscribe เพื่อกำลังใจผมนะครับก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย